สวัสดีครับ ผมนายสรยุทธคงทะเล Young Smart Farmer จังหวัดประจวบคีรีขันธ์เครือข่ายศูนย์บ่มเพาะเกษตรกรรุ่นใหม่อำเภอบางสะพาน และก็ยังเป็นศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนตำบลทองมงคลครับ ครับวันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการทำปุ๋ยหมัก แบบไม่พลิกกลับกองวิศวกรรมแม่โจ้หนึ่งนะครับ ก็เป็นนวัตกรรมใหม่ของการทำปุ๋ยนะครับ คือว่าทำปุ๋ยแบบไม่ต้องพลิกกลับกอง แต่ว่า ให้ใช้วิธีการตวงวัสดุ ปุ๋ยแบบนี้ห้ามกากคะเนครับ ให้ใช้วิธีการตวงเท่านั้น วิธีการตวงคือถ้าเป็นพวกย่อยง่าย เช่นหญ้าฟาง จะใช้อัตราส่วน 4 ต่อ 1 หญ้า 4 ส่วนต่อมูลสัตว์ 1 ส่วน ถ้าเป็นพวกย่อยยาก เช่นทลายปาล์มหรือใบไม้จะใช้ใบไม้ 3 ส่วน มูลสัตว์ 1 ส่วนครับ
อยากบอกว่ารักเป็นภาษาใต้ว่าอ้อว่าอ้ออ้อรักรักน้องนักแนนอยากจะได้เธอเป็นแฟนที่เห็นเป็นคนแบบนี้ก็ฉันมีเพียงเท่านี้แต่ให้หมดที่มี
วิธีการคือวางหญ้า 4 ส่วนตวงหญ้า 4 เก่งนะครับ แล้วเกลี่ยให้มีความหนา 10 เซนติเมตร แล้วโรยด้วยขี้วัว 1 ส่วน หลังจากนั้นก็ปรับ เป็นชั้นไปเรื่อยๆนะครับ โดยวิธีการก็เรียงวัสดุเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ ขั้นตอนต่อไปคือการดูแลน้ำนะครับ รดน้ำภายนอกทุกวัน รดรอบกองเลยภายนอกทุกวัน เป็นเวลา 60 วันครับ ทุก 7-10 วันให้ใช้เหล็กปลายแหลมนะครับ เจาะรูเจาะจากด้านบนลงไปถึงด้านล่าง แล้วกรอกน้ำ การกรอกน้ำก็ให้ความชื้น กระจายทั่วกองนะครับ เพราะว่าปุ๋ยนี้เป็นทรงสามเหลี่ยม น้ำอาจจะลงไม่ถึงข้างล่าง วิธีการเจาะกรอกน้ำเพื่อให้น้ำลงไปถึงด้านล่างด้วย เจาะกรอกน้ำเสร็จก็ปิดรูเพื่อรักษาความร้อน เพราะว่าปัจจัยที่ทำให้กองปุ๋ยย่อยสลายได้ก็มีความร้อน ความชื้น อากาศ และจุลินทรีย์จากมูลสัตว์ครับ
รักน้องนักแนนอยากจะได้เธอเป็นแฟนที่เห็นเป็นคนแบบนี้ก็ฉันมีเพียงเท่านี้
ปุ๋ยกองนี้ก็ใช้เวลา 2 อาทิตย์แล้วนะครับ กองปุ๋ยมันจะยุบจาก1 เม็ด 4 ก็จะเหลือประมาณนี้นะครับ ปุ๋ยหมักเมื่อผ่านระยะเวลา 2 เดือนครึ่งเราก็ใช้ได้นะครับ แต่กองที่เห็นอยู่นี้ระยะเวลา 3 เดือนครับ ปุ๋ยเมื่อลดความชื้นจนต่ำกว่า 30% แล้วก็จะเอามาเข้าเครื่องบดและร่อนนะครับ ก็จะออกมา เป็นผงแบบนี้นะครับ ครับ
รักน้องนักแนนอยากจะได้เธอเป็นแฟนที่เห็นเป็นคนแบบนี้ก็ฉันมีเพียงเท่านี้
ทีนี้ขั้นถ้าใครอยากจะได้ธาตุอาหารไนโตรเจนเพิ่มก็ เติมกากถั่วเหลืองได้นะครับ โดยวิธีการคือช่วงทำกองปุ๋ยตอนขึ้นกองปุ๋ยครับ ก็เติมกากถั่วเหลืองลงไปเลยครับ
อยากบอกว่ารักเป็นภาษาใต้ว่าอ้อว่าอ้ออ้อรักรักน้องนัดแนนอยากจะได้เธอเป็นแฟนที่เห็นเป็นคนแบบนี้ก็ฉันมีเพียงเท่านี้แต่ให้หมดที่มีให้เธอไปทั้งใจ ถ้าเขามีเงิน1 ล้านแต่เขาให้เธอ100
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
หนูชื่อเด็กหญิงกัญญาพัฒน์ คงทะเล ชื่อเล่นชื่อน้องหนูดีค่ะ
ครับผมนายสรายุทธคงทะเลนะครับ Young Smart Farmer จังหวัดประจวบคีรีขันธ์เป็นเครือข่ายศูนย์บ่มเพาะเกษตรกรรุ่นใหม่อำเภอบางสะพานแล้วก็เป็นศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนตำบลทองมงคลนะครับวันนี้จะมาทำอะไรครับน้องหนูดี
แนะนำวิธีการทำวัสดุปลูก ไร่กัญญพัฒน์นะคะ
วัสดุปลูกหรือวัสดุเพาะกล้านะครับสูตรนี้ก็เป็นสูตรของ
อาจารย์เกียรติลินแสงมณีชื่อเล่นชื่อว่าอาจารย์เติ้ลนะคะ
ครับอาจารย์เกษรินแสงมณีก็เป็นอาจารย์ สาขาเกษตรศาสตร์ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครนะครับท่านก็เป็นคนคิดสูตรนี้ขึ้นมานะครับวัสดุมีอะไรบ้างครับน้องหนูดี
มีขุยมะพร้าว2ส่วนแกลบเผา2ส่วนปุ๋ยอินทรีย์และกัญญพัฒน์1ส่วนแล้วก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ
ปุ๋ยอินทรีย์และกัญญพัฒน์ก็เป็นการต่อยอดจากกองปุ๋ยหมักเมื่อคลิปที่แล้วนะครับก็ นำมาบดและร่อนจะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้ครับแล้วก็ปุ๋ยอินทรีย์และกัญญพัฒน์ก็ได้ขึ้นทะเบียน ปุ๋ย ของกรมวิชาการเกษตรแล้วนะครับ ทีนี้ วัสดุก็จะใช้ขุยมะพร้าว2ส่วนแกบเผา2ส่วนปุ๋ยหมัก1ส่วนเอามาผสมกันนะครับแล้วก็หมักกับเชื้อ
ไตรโคเดอร์มา
ไตรโคเดอร์มาก็
15 วัน
กี่วันนะครับ
15 วัน
ครับเชื้อไตรโคเดอร์มาก็เอาไปละลายน้ำก่อนนะครับละลายน้ำถุงหนึ่งก็ละลายน้ำได้200ลิตร พอละลายน้ำเสร็จก็เอามา ลด วัสดุปลูกของเรานะครับให้ชุ่มแล้วก็หมักเป็นเวลา15วัน ถ้าเป็นขุยมะพร้าวเก่าใช่ไหมครับ15วัน
ค่ะแต่ว่าถ้าเป็นขุยมะพร้าวใหม่
ครับ
หมัก1 เดือนนะคะเพราะมันมีสารสีแดงนะคะ
สารสีแดงก็เป็นสารเทนนินนะครับจะทำให้ เมล็ดผักหรือต้นผักของเราไม่โตได้ดังนั้นจะต้องเอาขุยมะพร้าวใหม่ไปแช่น้ำเป็นเวลากี่คืนครับ
3 คืนค่ะ
ครับเอาขุยมะพร้าวใหม่แช่น้ำ3คืนเพื่อให้สารสีแดงสารเทนนินออกไปก่อนนะครับแล้วก็มาหมัก1เดือนก็จะได้เป็นวัสดุเพาะกล้าที่มีคุณภาพนะครับที่เห็นคือผักที่ใช้วัสดุเพาะกล้านะครับอันนี้เป็นผักสลัดนะครับ ใช้วัสดุเพาะกล้าอย่างเดียวยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับผักก็จะมาสวยขนาดนี้ครับคลิปนี้ ก็จะแนะนำวัสดุ ปลูก แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะมีคลิปต่อไป ก็ประมาณเดือนตุลาคมนะครับก็จะเป็นการแนะนำวิธีการขยายเชื้อชีวพันธุ์ เพื่อใช้กำจัดหนอนและแมลงในแปลงผัก หรือแปลงต้นไม้ แปลงผลไม้ของเรานะครับ โปรดติดตามคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อยากบอกว่ารักเป็นภาษาใต้ว่าอ๋ออ๋ออ๋อรักรักน้องนักแนนอยากจะได้เธอเป็นแฟนที่เห็นเป็นคน แบบนี้ก็ฉันมีเพียงเท่านี้แต่ให้หมดที่มีให้เธอไปทั้งใจ เธอเขามีเงิน1 ล้านแต่เขาให้เธอ100ส่วนฉันมีเงิน100และฉันให้เธอไปหมดเลย อยากบอกว่ารักเป็นภาษาใต้ว่าอ๋อว่าอ๋ออ๋อรักรักน้องนัดแนนอยากจะได้เธอเป็นแฟนที่เห็นเป็นคนแบบนี้ก็ฉันมีเพียงเท่านี้แต่ให้หมดที่มีให้เธอไปทั้งใจ ถ้าเขามีเงิน1 ล้านแต่เขาให้เธอ100ส่วนฉันมีเงิน100และฉันให้เธอไปหมดเลยแล้วเธอจะเลือกใคร